สวัสดีค่ะอาทิวินากิติยาวัฒนานนท์ค่ะ มาจากสถาบันนวัตกรรมปตทนะคะ งานเนี่ยที่ทำอะค่ะชื่อผลิตภัณฑ์ว่า BNext ก็คือเป็น Next Binder Next Generation นะคะสำหรับที่จะเอาไปใช้ในการประกอบแบตเตอรี่นะคะโดยเราคาดหวังว่าแบตเตอรี่ในอนาคตนะคะจะเป็นแบตเตอรี่ที่ปราศจาก สาร N-methylpyrrolidone นะคะซึ่งเป็นสารที่ toxic นะคะสามารถที่จะทำให้เกิดก่อมะเร็งในมนุษย์ได้โดยเฉพาะสารที่เป็น binder พวก PVDF ที่อาจจะทำให้เกิดการ ระมีระบบต่อสมองของเด็กได้ในอนาคตนะคะก็รางวัลนี้นะคะก็ได้รับรางวัลนะคะสิ่งประดิษฐ์นะคะระดับดีนะคะดีมากนะคะในรางวัลไปวชปี 2568 ค่ะ
ได้มีผลยังไงกับประโยชน์กับ ผู้ใช้บ้างคะ
ค่ะ ด้วยเทคโนโลยีตรงนี้นะคะปตท.คาดหวังอะค่ะว่าในอนาคตข้างหน้าถ้ามีโรงงานแบตเตอรี่ก่อตั้งในประเทศไทยจริงๆอะค่ะเราคาดหวังว่าการมีโน้ตฮาวในการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยค่ะจะช่วยทำให้ประเทศไทยของเราอะสามารถที่จะก่อตั้งโรงงานแบตเตอรี่ได้นะคะโดยที่ไม่ได้ไปขาดดุลการค้าต่างประเทศ ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ดรคะได้มีค่ายรถที่ไหนที่มาแบบขอข้อมูลเราหรือว่ามีการติดต่อไหมคะ
ปัจจุบันต้องบอกว่า ลูกค้าของเราอะค่ะจะเป็นลูกค้ากลุ่มผู้ผลิตแบตเตอรี่ค่ะซึ่งปัจจุบันเรากำลัง work out แล้วก็ลองทดสอบการใช้งานอยู่นะคะ
ตอนนี้ยังเป็นตัวทดสอบอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ในขั้นทดสอบค่ะ
แล้วคาดว่ามันจะใช้ได้จริง ใช้ได้ใกล้สักปีไหนคะ
เราคาดหวังว่าพอเริ่มมีการพอยุโรปอะค่ะเริ่มมีกฎ policy ตรงนี้ออกมาชัดเจนมากขึ้นในปี 2027 เรื่องการกำจัด ข้อ กำหนดว่าห้ามใช้ตระกูลสาร PVDF เองก็ตามสารตระกูล NMP เองก็ตามตรงนี้ค่ะผู้ผลิตแบตเตอรี่จะเริ่มหันมาหาเทคโนโลยีทางเลือกอย่างนี้มากขึ้นนะคะ
อาจารย์ครับเมื่อกี้ ตัวแบตเตอรี่ที่บอกว่าปลอดสารชื่อสารอะไรนะ
N-methylpyrrolidone ค่ะ
อาจารย์ได้อธิบายตรงนี้ อยากให้อธิบายสารตัวนี้ว่า เป็นไง
อ๋อโอเคค่ะคือสาร N-methylpyrrolidone นะคะเป็นสารค่อนข้าง common ที่เอาไปใช้ผลิตตัวแคโทดในแบตเตอรี่นะคะซึ่งสารตัวนี้ค่ะเป็นสารที่อยู่ถูกจัดอยู่ในเป็นกลุ่มของสารก่อมะเร็งในมนุษย์ได้ค่ะเอาจริงๆอ่ะคนสัมผัสแบตเตอรี่อ่ะเราไม่สัมผัสกับ N-methylpyrrolidone โดยตรงแต่ว่าคนในโรงงานอ่ะอันนี้เราสัมผัสกันโดยตรงเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีข้อ concern ว่าถ้ามีปริมาณสารตัวนี้ตกค้างอยู่เท่าไหร่ค่ะก็เลยต้องมีพวก NMP scrubbing ที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมาก unit เนี้ยในโรงงานแบตเตอรี่นะคะ
แสดงว่าในปัจจุบันในตัวลิเธียมไอออนตอนนี้มันไม่มีสารตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ
ทั่วไปที่ใช้
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ปัจจุบันต้องยอมรับว่าเทสลาก็เริ่มมี การเริ่มมีข้อ concern เริ่มจะเปลี่ยนมาใช้ process อื่นมากขึ้น อย่างเช่นพวก dry process หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะแบ่งเป็นว่าก็จะเริ่มมี dry process ที่ใช้สารตัวนี้น้อยลงประมาณนี้ ก็เริ่มมีข้อ concern เริ่มมีคนเริ่มขยับเขยื้อนมากขึ้นค่ะ
แต่ในแง่ผู้บริโภคอาจจะไม่มีผลกระทบ
ใช่ค่ะ ผู้บริโภคอาจจะไม่สัมผัสเพราะว่ามันมีเคสแข็งอยู่แล้วค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ